สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin อีกแล้วนะคะ วันนี้วาริพินจะทำเมนู ผัดเปรี้ยวหวาน คือผัดแตงกวากับหมูนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือวันนี้ก็คือมีหมูกระเทียม แครอท อันนี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าวาริพินมีในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือแตงกวานะคะ เราไปดูวิธีทำแบบง่ายๆกันเลยค่ะ อันอันนี้คือแตงกวาอ่อนเราสามารถใช้ทั้งเปลือกได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแตงกวาแก่ก็หรือลูกใหญ่ๆก็ปอกเปลือกออกนะคะ แต่ที่สำคัญต้องเอาหัวมันออกนะคะ เพราะว่าตรงส่วนหัวตรงนี้เขาจะมีรสชาติที่ขมนะคะ ต้องตัดออกค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็สไลด์ค่ะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แตงกวาลักษณะอย่างนี้ค่ะ เราจะมาหั่นหอมใหญ่นะคะ เอาชิ้นใหญ่พอประมาณนะคะ มะเขือเทศนะคะ เอาหัวออกนะคะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ กระเทียมจะตำก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วตักน้ำมันส่วนเกินออกเลยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ แต่ใครชอบ ถ้าใครชอบน้ำมันเยิ้มๆก็ไม่ต้องตักออกนะคะ นี่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ ตักน้ำมันส่วนเกินออกเลยนะคะ โอเคค่ะ ใส่เนื้อหมูที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ เร่งไฟร้อนเลยนะคะ ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ผงชูรสไปครึ่งช้อนชา ถ้าใครมีรสดีก็ใส่ผงรสดีนะคะ พอดีวันนี้ผงรสดีหมดค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ ใส่แตงกวาลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย ใส่น้ำร้อนไปประมาณครึ่งแก้วนะคะ ให้ผัดของเรามีน้ำขลุกขลิก น้ำร้อนเป็นตัวช่วยทำให้ผักของเราสุกทันที ทำให้ผักของเรายังมีสีสันที่สวย แล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันที่เยอะเกินไปด้วยค่ะ นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะ เราจะใส่มะเขือเทศไปให้มันสุกดีนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศถ้าสุกเขาจะออกรสเปรี้ยวค่ะ มันทำให้ผัดเปรี้ยวหวานของเรามีรสเปรี้ยวค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวและสีสันค่ะ ความอร่อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ โอ้ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้เมื่อเราผัดไปแล้วมันจะรู้สึกเบามือแสดงว่า แตงกวาของเราสุกแล้วนะคะ ชิมรสนะคะ อืม รสชาติพอดีแล้วค่ะ เปรี้ยว เค็มหวานกำลังพอดี แต่ถ้าใครชอบหวานกว่านี้สามารถเติมน้ำตาลไปได้นะคะ เห็นไหมคะ ผักของเราก็ยังมีสีสันที่สวยน่ารับประทานค่ะ วาริพินชอบกินผัดผักที่มันสุกนะคะ ที่แบบ ครึ่งดิบครึ่งสุกไม่เอากินแล้วปวดท้องค่ะ มะเขือเทศ <coughs> มะเขือเทศถ้าผัดให้สุกเขาจะออกรสเปรี้ยวนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพผัดเปรี้ยวหวานของเราก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ